โอเคครับสำหรับในวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาระบบสารสนเทศนะครับผมให้ใช้งานกันภายในองค์กรนะครับ ก็ เรามองเวลาที่เราแบบไปสมัครงานอย่างนี้ใช่ไหมครับ เรามองในมุมมองที่ว่า developer เขาไปสมัครงานในบริษัทต่างๆนะครับ บริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็จะเปิดรับตำแหน่งนั้นๆ เพื่อที่จะเอา role นั้นนะครับผมไปทำ ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดว่าเป็นสายธนาคารก็จะเกี่ยวข้องกับการทำการเงิน ถ้าเป็นสายอีคอมเมิร์ซก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการซื้อขายสินค้า หรือว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของ telecommunication ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการ Data ที่เกี่ยวข้องกับมือถือใช่ไหมครับผม ซึ่งในแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะ ในแต่ละธุรกิจเนี่ยครับเขาก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเขาต้องการที่จะสร้างระบบอะไร นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะว่า business เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ ต้องการเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น profit นะครับผม ซึ่ง profit เนี่ยก็คือจะเป็น product หรือว่าเป็น service ต่างๆ เพื่อทำให้ คนใช้งานนะครับผมมีวิถีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น นะ แล้วเราก็ จ่ายเงินให้เขานั่นเองนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของ business เนาะ แล้วคราวนี้เนี่ย พอเราพูดถึงว่าเราจะทำการพัฒนาระบบขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราจะต้อง ถามก่อนเสมอนะครับผม อันนี้คือผมก็ใส่ใจในเรื่องของ การเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสาย dev ลงไปนะครับผม สิ่งที่จะเริ่มต้นขึ้นมานะครับผมในการที่จะเริ่มการ development นะครับผมเราอาจจะต้องเริ่มสิ่งที่เรียกว่า why นะครับ why นะครับเราสร้างขึ้นไปทำไมนะครับ ซึ่งการที่เราเนี่ย เราต้องตอบคำถามก่อนว่า ไอตัวที่เราจะสร้างขึ้นมา มีไว้เพื่ออะไร มีไว้ทำไมนะครับ ไอแค่คำว่า why ของเราเนี่ย มันสามารถที่จะแตกออกเป็นได้หลาย ๆ อย่างนะครับผม ซึ่ง why ที่มาของ why เนี่ย มันอาจจะมาจากสิ่งที่เรียกว่า กลยุทธ์ หรือว่า strategy ของทางองค์กรนะครับผม ซึ่งคำว่า strategy เนี่ย คำว่า strategy นะครับผม เดี๋ยวผมแปะไว้ตัวเองไว้ก่อนนะ ซึ่งมันอาจจะมาจาก strategy เนาะ strategy ซึ่ง strategy ตัวนี้เนี่ย มันอาจจะมีได้หลายแบบด้วยกัน ก็คือจะมาจากทางฝั่งของ corporate นะครับผม corporate เนี่ยก็คือจะเป็นคนที่เป็นเลเวลแบบ จะว่ายังไงดีอะคือเป็นมุมมองของคนที่แบบว่ามีเลเวลที่ กำหนดมาเป็นเหมือนแบบว่าเป็น vision ขององค์กรนะครับผมว่า เอ้ยเขาจะต้อง ทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แล้วนี่คือเป็นจุดขายของเรา เราก็จะเราต้องการระบบแบบนี้นะ เราก็สร้างมันขึ้นมานะครับผม และในระดับถัดไปนะครับผมก็จะเป็นตัวที่ ผมคิดว่า มันจะมี 2 อันอยู่ตอนนี้ ก็คือจะเป็นในเชิงของbusiness กับ functional นะครับ ตัว corporate เนี่ย นะครับ ให้เรามองว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้คือ corporate เป็นตัว vision ขององค์กรนะครับผม ในเลเวลของตัว business นะครับ ในเลเวลของ business เนี่ยจะเป็นตัวที่ว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบ จะว่ายังไงดีอะcorporate เป็นอยู่วงสุด business เนี่ยก็คือจะต่ำลงมานะครับผมก็อาจจะเป็นใน part ของที่เป็นเชิงของ department เป็น guild เป็นกลุ่มของ ตรงนั้นนะครับที่เราต้องการจะโฟกัสเป็น strategy ของ level ที่รองลงมานะครับผมเราอาจจะเรียกว่า division ก็ได้นะครับ ไม่อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอ่ะมี ระบบอื่นๆใช่ไหมครับระบบอื่นๆที่เอา run ของเขาไปนะครับถ้าเราต้องการที่จะโฟกัสว่า เราต้องการที่จะโฟกัสใน part ของสิ่งที่เรียกว่า human resource นะครับ human resource เนี่ยเขามี strategy แบบไหน เราทำไมเราต้องมีนะครับผมเราต้องตอบตรงนั้นให้ได้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราตอบตรงนั้นได้แล้ว เราถึงจะคิดได้ว่า เอ้ย มันก็จะต้องเป็นตามนี้ตามนี้นะ อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ในระดับถัดไปก็คือจะเป็นในเชิงของ functional นะครับ ซึ่งไอ level ของ functional เนี่ยนะ พอเราบอกว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่ามันเป็น section ที่เป็นของ HR แล้วไอ้ตรง HR ครับผมจะมี part ไหนอีกที่เราจะต้อง มาโฟกัสตรงนี้นะครับผม ซึ่งในแต่ละทีมเนี่ยนะครับ ในแต่ละทีมก็จะมีหัวหน้างาน ที่เขาแบบว่าคอยดูเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆนะครับผม strategy อาจจะมาจากเลเวลนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งพอตัว functional ถ้าเกิดว่าผมเป็นอยู่ใน part ของตัว human resource นะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับถ้าสมมุติว่าHR เหรอ HR มีอะไรบ้าง การจ่ายเงิน จ่ายเงิน payroll แล้ว attendance โอเค ผมเอาแค่ 2 ตัวนี้ก่อนนะ เอาแค่ 2 ตัวนี้ก่อน ยกตัวอย่างเช่น corporate ผมเป็นจากอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมเป็นระบบที่business domain A นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ในระดับ business ลงมาก็คือผมโฟกัสที่ว่าอันนี้คือเป็น department ของฝั่งของ human resource นะครับ แล้วภายใน human resource เนี่ยก็จะเป็นใน level ของ functional ซึ่ง functional เนี่ยถูกแบ่งออกเป็น 2 อันก็คือ payroll นะครับผมก็คือตัวจ่ายเงินที่เขาแบบจ่ายเงินรายเดือนนะจ่ายเงินให้กับพนักงานรายเดือน แล้วก็ตัว attendance ก็คือคนที่ เป็นประเภทที่แบบว่า เข้างานออกงานนะครับผมเนี่ยเราพอเราสังเกตเห็นว่าเอ้ยไอเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีรูปแบบของ functionality ที่แตกต่างกันนะครับ ก็เนี่ยแหละ อันนี้คือ strategy มันก็ จะควบคุมกันในเลเวลประมาณนี้ แล้วคราวนี้เราจะทำยังไงเพื่อที่จะ กำหนดตัว strategy ของเราขึ้นมานะครับผมที่ มันจะมีอยู่หลายรูปแบบเหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่าตัว strategy เนี่ย หลักๆนะครับผมหลักๆเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันใหญ่ๆนะครับผมคิดว่านะ คือมันมีอาจจะมีมากกว่านี้แหละแต่ในหัวผมมีอาจจะมีแค่ 2 อันนะครับผมก็คือในรูปแบบของ cost นะครับผมซึ่ง cost low cost นะครับ strategy low cost เนี่ยก็คือว่าเราอ่ะจะทำให้มันถูกที่สุด นะครับซึ่งการถูกที่สุดเนี่ยเราต้องมาดูอีกนะครับผมว่าเราถูกที่สุดแต่ว่าเราใช้ resource ไปได้คุ้มค่าที่สุดไหมหรือว่าเราแค่ต้องการที่จะใช้ให้มันถูกก็พอนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าพอมันถูกที่สุดเนี่ยมันอาจจะมี trade off นะ เราใช้ถูกแล้วมันอาจจะได้ดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับว่า เขาเรียกว่าอะไรนะประสบการณ์ความชำนาญของคนที่ทำนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของ strategy low cost แล้วก็ strategy รองลงมาอีกอันนึงก็คือจะเป็น strategy ในมุมมองของ product นะครับผมก็คือว่า ยังไงนะ product definition นะครับผมซึ่งตัว product definition เนี่ยก็คือว่าเราอะ ต้องการที่จะ สื่อสารตัวที่แบบว่าเป็น core values ของ business เราประมาณไหนนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะถูกแยกออกมาอีกนะครับผมว่าเอ้ยเราต้องการที่จะโฟกัสในเชิงของอะไรนะครับผมถ้าเกิดว่า product เนี่ย เราต้องการที่จะ จะว่ายังไงดีอะ เราต้องการที่จะ align กับ market หรือว่าเราต้องการเป็น unique นะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าอ่ะ align market เอ้ย unique ไปก่อนแล้วกัน unique นี่คือเราจะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่เคยมีอะไรแบบนี้อยู่ในโลกของเราเลยนะครับผมอันนี้คือจะเป็นมุมมองของ unique นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราแบบว่าเฮ้ยมันเป็น เราอะมีจุดขายที่ เราสามารถที่จะ จะว่ายังไงดี มันอาจจะเหมือนกับคนอื่นๆนะครับผมเพียงแต่ว่าเป็น option หนึ่งที่เรามี option จะว่ายังไงดีอะ รูปแบบ Product อะมันจะมีความเหมือนกับ Product อื่นๆ แต่ว่าอ่ะไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยเป็นจุดขายของแอปเรานะครับผมก็ตัวนี้ผมจะเรียกมันว่า Variety เนาะ Variety นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมตัวนี้ก็คือว่าเราต้องการที่จะให้เป็น accessible นะครับผมก็คือเราสามารถที่จะเข้าถึงได้ ผ่านทางทุกเพศทุกวัยนะครับผมก็คือว่า เอ้ยเราต้องการเพื่อจะทำให้แบบว่า life easier ก็พอนะครับผมอันนี้คือเป็นรูปแบบของ strategy ที่ เราจะต้อง คำนึงถึงนะครับผมแล้วคราวนี้เนี่ยพอเราได้ไอ้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะครับผม strategy ต่างๆเนี่ย เราอ่ะก็ต้องมาตอบอีกนะครับผมว่าอันเนี้ยเราต้องการที่จะทำ system development นะครับ System Development ของเราเนี่ยมันไม่จำเป็นที่เราอ่ะจะต้อง สร้างขึ้นมาเองแบบว่าเอ้ยเราต้องจ้างคนเข้ามานะแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมตัวอย่างเช่น พวกเขาเรียกว่าอะไรนะผมไล่ตั้งแต่คนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ SME ธรรมดาแล้วกันนะครับ SME ธรรมดาเนี่ยหรือว่าคนเจ้าของกิจการทั่วไปที่เขาแบบว่าทำงานขายของหรืออะไรพวกนี้นะครับผมแล้วเขาต้องการที่จะสร้าง เขาต้องการที่จะใช้ซอฟต์แวร์เพื่อจะทำให้ชีวิตของเขาดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมในอดีตเขาอาจจะใช้เป็นพวกกระดาษแล้วก็นั่งจดๆว่าเอ้ยอันนี้คือของที่เขาออกไปประมาณนี้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิด เขามีซอฟต์แวร์ที่ช่วยในเรื่องของการทำ Stock Management เนี่ยมันคงจะดีมากไม่น้อยนะครับผมซึ่ง พอ เขาเอาไอ้เจ้าสิ่งนั้นนะครับผม take into account แป๊บนึงแปลเป็นไทยก่อน ถ้าเกิดว่าเขาเอาไอ้เจ้าองค์ความรู้ตรงนั้นนะครับผมเข้ามา ในมุมมองที่ว่าเฮ้ยเราต้องแค่ต้องการทำให้การจัดการของเราในธุรกิจของเราเนี่ยใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขาไม่ได้ไปจ้างคนมาเพื่อที่จะมา develop system ตัวนี้นะสิ่งที่เขาทำก็คือ มีซอฟต์แวร์ไหนที่ตอบโจทย์เราหรือเปล่าก็พอนะครับผมซึ่งก็เลยนำมาในเรื่องของว่า ถ้าเกิดเราจะใช้ตัว เราจะทำการพัฒนาตัว เขาเรียกว่าอะไรนะระบบสารสนเทศภายในองค์กรเนี่ย เราจะ มีด้วยกันดังนี้ครับผม โอเคผมกด pause ไปนิดนึงไปดูโพยมานะครับก็ หลักๆนะครับผมจะมีทั้งหมด3อันด้วยกันนะก็คือว่าเราเนี่ยจะเป็นการที่ มีทั้งหมด3ประเภทนะครับผมที่เราจะต้องทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะ how to นะครับผม how to get system software ไม่ใช่สิ how to get system นะครับผม เนี่ยตัวนี้นะครับผมจะถูกแบ่งออกเป็น สามอันหลักๆก็คืออย่างแรกนะครับผม แบบที่ผมใช้เป็นคำมันมีคำเฉพาะทางกว่านี้นะก็คือว่าผมจะใช้เป็นสิ่งที่เรียกว่า buy นะครับผม buy เนี่ยซื้อนะครับ ซื้อเป็นซอฟต์แวร์มาเลยเนาะซึ่งตัวซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับตัวการที่เขาซื้อมานะมันจะ ไอตัวที่แบบแค่จำพวกซื้อนะครับผมมันจะมีอยู่ทั้งหมด2แบบด้วยกันนะครับผมก็คือว่าแบบที่มันเป็น general purpose นะครับผมตัวอย่างที่เราพบเห็นกันได้ง่ายๆน่าจะเป็น ตัว Line Man Point of Sale นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ General Purpose ถ้าสมมุติว่าเนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้นะGeneral Purpose นะ Line Man Point of Sale นะเรามองตัวนั้นนะครับผมสิ่งที่เขาทำคืออะไรนะ เราไปซื้อ ตัว Point of Sale ที่อยู่เขาเรียกว่านะการจัดการแอปพลิเคชันของเรานะครับผมแล้วก็ กดว่าเอ้ยนี่คือเราจะมีการมีinput ที่เข้ากับระบบเราประมาณนี้นะครับก็อันนี้คือเป็นตัวที่ เราแบบว่า general purpose เราไปซื้อมาใช้งานได้เลย อะไรทำนองนี้นะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ จะเป็นประเภทที่เราผมจะเรียกมันว่า custom นะครับผมซึ่งการ custom เนี่ย นะครับผม custom software นะ การ custom software เนี่ยก็คือจะ เดี๋ยวนะ ผมใช้เป็น custom solution ดีกว่านะครับ การ custom solution นี่คือแทนที่จะเป็นตัว general purpose ที่เขาแบบว่าทำการวางขายแล้วเราก็ ไปซื้อมาใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ adapt นู่นนี่นั่น แต่ว่าตัว custom solution ของเราเนี่ยนะครับผมจะเป็นการที่ เอ้ยเรา มีตัวอย่าง solution แบบนี้นะ แต่ว่า เฮ้ยผมคิดว่ามันจะต้องมีอะไรที่มัน unique สักหน่อยนึงนะครับผมซึ่งเรา พอมันมีความ unique นะครับผมเราก็อาจจะแบบว่าไปจ้างพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปแบบว่าไปคุยกับเจ้าของ Product นะครับผมให้มีการ custom หรือว่าแม้กระทั่งการที่ เราไป จะว่ายังไงดี เป็นในเชิงของการ คุยกับ software house นะครับผมแล้วเขาก็จะส่งมอบตัวซอฟต์แวร์ที่ทำการ custom มาให้นั่นเอง นะครับ แบบที่2นะครับผมแบบที่2เนี่ยจะเป็นการจ้างคนภายนอกนะครับผมการจ้างคนภายนอกก็คือการ outsourcing นะครับ outsourcing <laughs> โทษทีนะครับ การ outsourcing ก็คือการที่เรานะครับผมอันนี้คือ company ของเรานะนี่คือ company นะครับ company ของเรานะครับผมการที่เขาเอา outsourcing ก็คือการที่เขานะครับผมเอาคนจากบริษัท outsource นะครับผมที่เขาแบบว่าจัดส่งมอบให้กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่มีประสบการณ์นะครับผมมีความเชี่ยวชาญในด้านการพัฒนาตัว System นะครับถูกส่งเข้าไปที่ตัว Company ของเรานะครับเพื่อที่จะ ทำการศึกษาดูตัว ระบบการทำงานของเราว่าเอ้ยมันควรจะเป็นยังไงและก็ทำการระบบสิ่งนั้นขึ้นมานะครับ แล้วอย่างสุดท้ายนะครับผมตัวนี้เราจะเรียกมันว่า in-house นะครับ in-house development นะครับ in-house development เนี่ยก็คือไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่อันนี้คือเราจ้างบุคคลภายนอก แล้วพอจบโปรเจกต์เนี่ยก็โอเคไปนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เป็น in-house development นะครับผมก็คือว่าเอ้ย instead แทนที่เราจะ จ้างบุคคลภายนอกนะครับผม ทำไมเราไม่ จ้างคนในแผนกนั้นๆไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการ development ตัว system นะ นี่แหละก็คือ วิธีการที่ แล้วเราจะทำยังไงให้เป็นการเอาตัว System ตัวนี้ของเรา เข้ามานั่นเอง นะครับ โอเค ผมขอมาประมาณนี้ก่อน นี่อันนี้คือภาพรวมของวิดีโอนี้นะครับผมการที่ การที่เราจะได้มาซึ่งตัวระบบสารสนเทศเนี่ย นะครับ มันก็ต้องตอบให้ได้ก่อนว่า strategy ของ business ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ และถูกกำหนดด้วยเลเวลประมาณไหน ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับผม ตัว กลยุทธ์เนี่ยจะถูกวางออกมาจากตั้งแต่องค์กรนะครับผมไล่ลงมาจนถึงตัว functional แล้วโดยส่วนใหญ่แล้ว functional เนี่ยจะ align กับตัว top level ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ ก็จะเป็นเชิงในเชิงของการแก้ปัญหาเนาะถ้าเกิดเราแก้ปัญหาระดับเล็กเดี๋ยวมันก็จะไป solve อันใหญ่เองนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นมุมมองของ strategy นะครับพอเราได้ strategy ตรงนั้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาตกผลึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราจะเอา system ตรงนั้นเนี่ยเข้ามาในของเรานะครับ เราต้องการแค่เลเวลประมาณไหน เป็นแค่เราซื้อแล้วจบหรือเปล่า หรือว่าเราเนี่ยมีการ custom มากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการ custom มากมายก็จะต้องดูว่าเอ้ยมันจะต้องเป็นการที่เราไปคุยกับทาง Software House หรือว่าการที่เราจ้างคนเข้ามาจากบริษัท outsource หรือแทนที่จะเป็น outsource เราจ้างคนเข้ามาเป็น department ในการพัฒนา system ของเราไปเลยนั่นเองนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ